Enter the Sandman เอ้ย Enter the Nitrodrome นะคะ อันนี้เป็น quest ที่เราจะต้องไปที่เมือง Nitrodrome โดยที่เข้าไปด้านใน เข้ามาตรงกลางเมืองนะคะ เราก็จะผ่าน quest ทันทีค่ะ Damage opponents or hostile vehicle with vehicle-mounted weapons เราจะต้องสร้างความเสียหายต่อศัตรูหรือว่ารถยนต์ของศัตรูน่าจะใช่นะคะ โดยที่รถเนี่ยทำการติดอาวุธนะคะ ติดอาวุธก็คือทำการ mod อาวุธจะเป็น grenade แบบที่ใช้ใช้อยู่ก็ได้ หรือจะเป็นแบบที่เป็นปืนกลก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะคะ เราก็มาลงที่ Nitrodrome นี่ก็ง่ายสุดแล้วค่ะ เพราะว่ามีรถมี mod ปืนให้เรียบร้อยก็เอาไปไล่ยิงบอทหรือว่าจะไล่ยิงคนก็แล้วแต่สะดวกนะคะ อันนี้ยิงลูกน้องบอสก็นับยิงบอสก็ได้เช่นกันค่ะ Steal a boss medallion or hijack a boss vehicle เราจะต้องไปขโมยเหรียญบอสหรือว่าไปยึดรถบอส อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆสะดวกแบบไหนนะคะ บางคนถ้าเล่นเก่งๆหน่อยการไปเอาเหรียญบอสเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยาก แต่ว่าบางคนที่เล่นไม่เก่งเนี่ยอาจจะใช้วิธีการไปดักรถบอสที่มันไม่ได้อยู่ประจำตามเมืองนะคะ แล้วก็ไปทำการยึดรถ เพราะเมื่อกี้เนี่ยทรายลองพยายามแบบไปแอบๆนะคะ แอบๆรอที่จะไปขโมยรถบอสแบบที่แบบกะว่าไม่สู้ พอเขาเปิดประตูรถบอสปุ๊บเราก็วิ่งเข้าไปข้างในแล้วก็นั่งรถหนึ่งครั้งก็จะผ่าน แต่ว่าโดนยิงตายซะก่อนนะคะทรายเลยเลือกที่จะมาเอารถที่ Nitrodrome เนี่ยแล้วก็ขับไปหาบอสนะคะ มันจะมีบอสที่บางตาไม่ได้อยู่ตามเมืองอย่างเช่น ปกติแล้วบอสไนโตรก็จะอยู่ที่บีชบูทบีชเฮใช่ไหมคะ แต่บางตาเนี่ยมันก็จะไม่ได้อยู่ที่นี่ มันจะขับรถเล่นหรือบอสที่อยู่เรดไลน์บางทีก็ออกไปขับรถเล่นเหมือนกัน ทรายก็จะไปเอาบอสพวกนี้แหละค่ะ สิ่งที่เราต้องมีก็คือ หนึ่ง โชคนะคะ ก็ภาวนาว่าให้บอสไม่เกิดที่เมือง และ สอง นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีนี่ค่ะ ระเบิด อี เอ็ม พี เนี่ยก็จะง่ายมากๆในการที่จะทำ quest นี้ หรือถ้าเกิดว่าไม่มีระเบิด อี เอ็ม พี เราก็สามารถใช้ปืนกระหน่ำยิงรถบอสได้ ถ้าเสียงลูกหมาเข้าก็ขออภัยนะคะสำหรับ quest นี้ แต่ถ้าเกิดไม่มีอาวุธจริงๆเนี่ยสามารถใช้รถติดปืนแล้วก็ไล่ยิงรถบอสได้นะคะ ดู minimap นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีจุดของบอสแจ้งเลยว่าตอนนี้เนี่ยบอสขับรถถึงตรงไหนแล้วใส่เจอแล้วใช่ไหมคะ ลงมาเอา อี เอ็ม พี ปาบอสมันจะลงจากรถทันทีนะคะ แล้วก็เข้าไปขโมยรถค่ะ เข้าไปนั่งเลย เดี๋ยวรอให้มันหายก่อนนะ โอเค หายช็อกแล้วใช่ปะคะ ก็เข้าไปแล้วก็ขับไปได้เลย จริงๆแล้วนั่งได้ตั้งแต่ตอนที่มันปาเลยมั้ง แต่ว่าเมื่อกี้ทำไมกดแล้วแบบเข้าไปนั่งไม่ติดก็ไม่รู้อะค่ะ แค่นี้เองสำหรับคนที่ไม่ได้แบบสะดวกในการฆ่าบอส หรือว่าไม่ได้แบบเล่นกับเพื่อนและเพื่อนช่วยยิงบอสให้นะคะ ก็ใช้วิธีนี้ในการที่จะยึดรถบอสได้แบบง่ายๆเลย ปาปุ๊บเข้าไปยึดปั๊บก็ผ่าน quest ค่ะ Jump through a flaming hoop while boosting in a vehicle เพื่อนๆจะต้องกด boost ยานพาหนะที่เราขับอยู่นะคะ แล้วก็กระโดดผ่านห่วงไฟ วิธีทำที่ง่ายที่สุดก็คือมาที่ Nitrodrome การที่ให้มาที่ Nitrodrome เนี่ยนะคะ เป็นเพราะว่าเมืองนี้เนี่ยมันมีรถพร้อมใช้อยู่ประมาณ สามสี่ คันตรงกลางเมืองค่ะ แล้วก็มีห่วงไฟ คือเราสามารถขึ้นรถปุ๊บ แล้วก็กด boost แล้วก็ขับรถผ่านห่วงไฟอะค่ะ ก็จะผ่าน quest ได้ในเวลาแป๊บเดียวไม่ต้องไปวิ่งหารถ แล้วก็ไปวิ่งหาห่วงไฟอีก ซึ่งมันค่อนข้างจะเสียเวลามาที่ Nitrodrome ครบจบในที่เดียวเลยค่ะ การ boost ยานพาหนะเนี่ย เข้าใจว่าทำได้แค่รถยนต์อย่างเดียวนะ มอเตอร์ไซค์น่าจะทำไม่ได้ค่ะ ก็ของคอมเนี่ยจะเป็นการกด shift ซ้ายเพื่อเร่ง speed แล้วก็ทำการโดดผ่านห่วงไฟแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ง่ายมากๆ ข้อ collect gem นะคะ อันนี้เราจะต้องมาที่ Nitrodrome เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ใครเลือกมาที่ Nitrodrome ก็จะง่ายหน่อยนะคะ เราจะมาเก็บเพชรณห้องที่อยู่ข้างๆรถบอสนะคะ มันอยู่ที่ผนังนะคะ เพื่อนๆก็ไปกด interact ก็จะผ่าน แต่ว่ารำคาญบอทมาก ขอจัดการบอทก่อนนะคะ ออกไป อ่า แล้วค่ะ พ้นทางแล้ว เรียบร้อยค่ะ แค่นี้เอง interact Quest สุดท้ายของ Story Part ที่ สาม นะคะ Deliver the Pandora Gem to Hope เราจะต้องเอาเพชร Pandora ไปส่งให้ Hope เอ็น พี ซี Hope ก็ถ้าเกิดเราเปิด map แล้วก็กด track quest ไว้เนี่ย มันก็จะเห็นจุดที่เป็นดาวๆเลยนะคะ แนะนำว่าให้ทำการ track quest ทุกครั้งเวลาที่เปิด map หรือว่าอยู่ใน mini map เนี่ยก็จะเห็นง่ายกว่าค่ะ เอ็น พี ซี Hope จะอยู่ที่ Sandy Steps นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาแล้วเนี่ยน้องก็จะอยู่ในบ้านหลังนี้จะมีเครื่องหมายจุดๆๆบอกอยู่ แล้วก็มีเครื่องหมายดาวปักหมุดไว้ให้เราด้วย ข้อควรระวังนะคะ ก็อย่าไปทำ เอ็น พี ซี เจ็บแบบที่ทรายทำนะคะ ก็เนี่ยค่ะเห็นไหม พอไปชนปุ๊บนะคะ ตอนนั้นทรายมี บูสต์อยู่มา อุ้ยมีน้องปลาปลอมด้วยค่ะ อันนี้เป็นน้องปลาตัวปลอมเราจะต้องฆ่ามันนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยทำ เอ็น พี ซี เจ็บแล้วมันจะคุยกับ เอ็น พี ซี ไม่ได้นะคะ แล้วก็ เอ็น พี ซี เนี่ยจะมายิงเราด้วย วิธีการแก้ปัญหาไม่ใช่การไปเล่นตามใหม่นะคะ เราสามารถยิง เอ็น พี ซี ตัวนั้นให้ตายได้ค่ะ พอ เอ็น พี ซี ตายแล้วเนี่ย มันก็จะมีร่าง มันจะมีร่างที่เป็นโฮโลแกรมอะค่ะ เกิดมาใหม่ในจุดเดิมนะคะ แล้วก็สามารถที่จะไปคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนั้นได้ เดี๋ยวดูนะคะ ทรายจะยิงโฮมให้ตายก่อน แล้วก็ไปดูว่า เอ็น พี ซี จะยังอยู่ที่จุดเดิมกันหรือเปล่า เล่าให้ฟังว่าแบบเมื่อก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเผลอไปยิง เอ็น พี ซี หรือว่าทำ เอ็น พี ซี เจ็บจนมันมาคุย เอ้ย จนมันมายิงกับเราเนี่ย เราจะต้องไปทำ quest ที่ตาใหม่เลยนะ ซึ่งมันเสียเวลามาก ตัวเกมก็มีการปรับแก้ให้ ถ้าเกิดว่า เอ็น พี ซี ตัวไหนตายนะคะ มันก็จะมีร่างเงาๆแบบนี้ขึ้นมา ทำให้แม้ว่าจะเผลอไปทำการฆ่า เอ็น พี ซี ไปแล้ว หรือว่าใครใครฆ่าไปแล้วเนี่ย ก็ยังมีตัวให้เราสามารถคุยได้อยู่ค่ะ